คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการที่ทหารมาตั้งจุดบริการประชาชนในพื้นที่ครับ
นี่ครับ
ก็ได้รับความอบอุ่นนะครับ แล้วก็ ว่าได้รับความปลอดภัย อยากให้ดูแลไป ตลอดในช่วงนี้ครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับผม
ดี
ดีครับ ปลอดภัยดี
กลัวไหม
ไม่กลัวครับผมว่าดีกว่า
ดีกว่า
ดีครับ มาดี
ดูอบอุ่นปลอดภัยกว่า มาแถวนี้จริงๆกลางคืนมันก็มืดนะ
ครับ
ไม่มีด่านไม่มีอะไรมันก็มืดสนิทเลย
อย่างนี้จะรู้สึกปลอดภัย
ไม่มีเด็กแว้นครับ <laughs> ไม่มีเด็กแว้น
ทหารมาเด็กแว้นหายหมดดี
แค่ขอบคุณ
ขอบคุณ ครับ แล้วรู้สึก
ขอบคุณ
ยังไงว่า
ช่วยดู แล้วพอดีเดือนเกิดก็ทำบุญวันเกิดแค่นั้นน่ะไม่ได้คิดอะไรมาก
ครับ
ว่า
ไม่กลัวอบอุ่นดีพี่
รู้สึกดีอะฮะ
จ้ารู้สึกดีอ่ะอยากให้มีทุกวันเลย
ครับ
โอเค
กล่าวว่าเลยช่วยตั้งเต็นท์เอาดอกกุหลาบเอาสีแดงสีเหลืองสีเขียวให้รอบเต็นท์อยู่นะ
อ๋ออยากให้เต็นท์เป็นสีชมพูอะไรเงี้ย
อ๋อพี่
อย่างนั้นเลยใช่ไหม
เอาอย่างนั้น
ครับ